สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับและทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ ดูท่าทางจะตื่นเต้นหน่อยๆนะครับเพราะว่า ครูเอกไปทำภารกิจนะครับทำนายหมายเลขนะครับทั่วประเทศไทยมาเพิ่งกลับมานะครับวันนี้ได้มีโอกาสไลฟ์สดนะครับในคลิปที่เป็นคลิปที่มีคนสนใจพอสมควรเลยนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็เป็นคลิปของ หก สาม สอง สี่ นะครับ หก สาม สอง สี่อ่า เดี๋ยวครูเอกขออนุญาตแชร์นะครับแชร์เข้าสู่ชั้นเรียนก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับผม โอเคนะครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับทางชั้นเรียนแบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็กราบสวัสดี ทาง Channel YouTube นะครับถ้าเป็นแบบ Channel YouTube นี่จะเป็นวันที่สามนะครับสามตุลาคมเราเดินทางเข้ามาสู่เดือนตุลาคมแล้วนะครับสามตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกอยากจะบอกว่าครูเอกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เป็นวันหวยออกใช่ไหมวันที่หนึ่งนะ ก็ครูเอกก็ซื้อหลายๆใบแหละนะครับแต่มันมีใบที่ไม่ได้อยากจะซื้อคือเขามาขายให้ แล้วดันถูกใบนั้น แล้วลงท้ายด้วยหกหกใช่ไหมรอบนี้โอ้โหเป็น ใบแรกในปีนี้เลยนะครับที่ครูเอก <laughs> ซื้อถูกนะครับ <laughs> ใบแรกของปีนะ ลองคิดดูแล้วกัน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครติดต่อมาทางครูเอกเกี่ยวกับเรื่องของอ่า การทำนายหรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรแทงหวยอ่ะ ครูเอกไม่ได้เด่นเรื่องนี้นะแต่ครูเอกทำนายเบอร์โทรศัพท์นึกออกใช่ไหมเพราะมันมาจากคนเราก็อ่านคนแต่ถ้าไอ้เรื่องเบอร์หวยเบอร์อะไรเนี่ยครูเอกไม่ได้เป็นคนทำนายนะไม่ได้ทำนายแบบนั้นไม่ได้ทำนายล่วงหน้า นึกออกใช่ไหมครูเอกอ่าน อ่านเบอร์ของผู้คนไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แบบทำนายล่วงหน้านะอืมเป็นการวางแนวเพราะฉะนั้นหลายคนอ่ะบางคนที่ที่มาติดตามครูเอกมาจากแบบเอออยากมันเป็นการพยากรณ์มันเป็นทันในแทงหวยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ นี่ขนาดครูเอกยัง <laughs> ยังนานๆถูกทีนะเพราะฉะนั้นก็กราบขออภัยนะครับท่านที่ติดตามผิดทางแต่ครูเอกเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของ ดวงมากกว่า ดวงใครที่ติดตามครูเอกแล้ว เปิดเลขไหนคือจริงเลขของครูเอกมันจะแบบข้ามไปข้ามมาใช่ไหมเปิดเลขไหนแล้วไม่เจอเลขนั้นแล้วเต็งก็ถูกเงี้ยผมว่าเป็นดวงคุณนะครับดวงคุณดีเนาะ <laughs> โอเคนะครับเกริ่นมานานแล้ว นะครับเลขกลุ่มนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะครับ หกสามสองสี่ขอมาทาง Channel YouTube เมื่อหกเดือนที่แล้ว หกถึงเจ็ด เดือนนะ อืมนะครับซึ่งก็ลูกเพจก็แบบโอ้โหเมื่อไหร่ครูเอกจะทัที คือมันลำดับมาเนาะมันก็นานแล้วเป็นกลุ่มเลขที่ขอมาจากหลังจาก กลุ่มพายุหกเก้าใช่ไหมพายุหกเก้ามาฟูนะเพิ่งจะมาถึงเลขที่ต่างจากหกเก้าก็คืออ่านะครับลูกเพจท่านเนี่ยก็ติดตามมาตลอดก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ติดตามมาตลอดและยัง จำได้ว่าตัวเองขอเลขอะไรเมื่อไหร่ยังไงแล้วครูเอกบอกกี่ดงกี่เดือนอะไรเนี่ยโอ้โหแม่นมากครับ ก็ครูเอกก็จัดให้แล้วนะครับจริงๆมันจะต่อจากคลิปที่แล้วแหละแต่ว่ามันพอดีมันเป็นทำทำไว้ล่วงหน้านะครับก็เลยจัดให้เต็มที่ไม่ว่าใครขอมาผมจัดให้เลยนะครับ โอเค 6324นะเป็นเลขกลุ่มที่ ก่อนจะเข้าไลฟ์ก็บอกว่าเอ้ยเลขนี้กลุ่มเสน่ห์นู่นนี่นั่น คือจริงๆอ่ะชื่อที่ครูเอกตั้งอ่ะ นะครับก็คือรวมสายเสน่ห์ เพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าไงถ้ามันอยู่สี่ตัวหน้าเนี่ยไอ้พวกนี้สายเสน่ห์แน่นอนแต่ครูเอกจะบอกให้ว่าสายเสน่ห์ถ้าอยู่ข้างหลังจะเป็นแนวไหนเดี๋ยววันนี้มาคุยกัน ครูเอกชอบอยู่ข้างหลังมากกว่าข้างหน้านะถ้าเป็นสายเสน่ห์นะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยสายเสน่ห์มันไม่จำเป็นต้องกลุ่มนี้ก็ได้จะเป็นกลุ่มอื่นหรืออะไรเพราะครูเอกก็พูดถึงเคยพูดถึงเรื่องของเสน่ห์มาแล้วว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยมันไม่จำเป็นนะมันไม่จำเป็นที่จะแบบว่าคุณเป็นสายเสน่ห์แล้วมันจะดึงดูดบางคนอ่ะมันเป็นตัวของตัวเองก็ดึงดูดได้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นสายเสน่ห์แต่สายเสน่ห์เนี่ยหมายถึงว่าสายบุคลิกดีๆพวกเนี้ย มันเป็นเลขที่มันเหมาะกับคน ที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับต้องการแรงดึงดูดเช่นพวกนักแสดง อ่าพวกอ่า พี อาร์ ต่างๆนะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่เขาต้องการให้คนสนใจอะไรพวกเนี้ยมันเป็นบุคลิกแบบนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับ ถ้าเราคุยคุยกันว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับออนไลน์เท่าไหร่นะ คือสัง ให้ให้มองมุมนี้ละกันสมมุติว่าออนไลน์เนี่ยออนไลน์นะ คนไม่ได้สนใจหน้าตาอย่างเดียวนะเขาสนใจคอนเทนต์อื่นๆด้วยความสนุกสนานนะครับความรู้สาระสิ่งที่เขาอยากรู้ ไม่ได้จำเป็นต้องหน้าตาเพราะนั้นบางคนบอกว่าเอ้ยเบอร์เนี่ยมันเกี่ยวกับพวกโอ้ดึงดูดอะไรพวกเนี้ย คือมันจะเหมาะกับ สำหรับครูเองเหมาะกับอาชีพที่มันเกี่ยวกับเราเอาภาพมาให้เขาดูอ่ะเป็นเรื่องของการดึงดูดเรื่องภาพเรื่องเสียงเรื่องอะไรที่มันเป็น entertain อ่ะ มันจะไปแนวนั้นไงของอ่าอะไรเขาเรียกว่า อ่า อ่านางแบบอ่านางแบบอย่างเงี้ยหรือว่าเกี่ยวกับพวก อ่าผลิตภัณฑ์ความสวยความงามอย่างเงี้ยเออกลุ่มเนี้ยโอเค นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของแบบสมมุติว่า เรื่องของเพจเกี่ยวกับเล่าเรื่องผีอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกนึกออกใช่ไหมมันก็ไม่ตรงถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เออนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นมันเกี่ยวกับบุคลิกภายนอกเนาะอ่านั่นแหละที่ครูเอกบอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปมองแบบเออเฮ้ยไม่ใช่มีเลขนี้ไม่ต้องไปตกใจนะไม่ได้มีกลุ่มนี้ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ดึงดูดนะเราดึงดูดในสไตล์ตัวเองนะครับอ่ะโอเค มาพูดกันอันนี้เกินยาวมากนะครับ ห้านาทีแล้วนะครับที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะนะครับที่มาที่ไปก่อนนะครับประกอบไปด้วย เลขสามตัวก็มี หก สาม สาม หกนะครับสาม สอง สอง สามแล้วก็สอง สี่ สี่ สองทั้งสามคู่โดดเด่นในเรื่องของวิธีการ เรื่องของบุคลิกอะทั้งคู่เลยทั้งสามคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูเอกจะพูดถึงบุคลิกก่อนแล้วกันนะครับด้านแรกโอเคแต่คราวนี้ถ้าใครต้องการจะไปดูกลุ่มเลขสามตัวนะครับกลุ่มเลขสามตัวก็คือ อ่า สองสามหก หกสามสองแล้วก็สามสองสี่ สี่สองสามครูเอกก็ทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับสามารถกลับไปเอ้ยเอามาเชื่อมโยงว่าเอ้ยครูเอกพูดสี่ตัวนี้กับสามตัวนั้นมันมีความแตกต่างอะไรยังไงมีความคล้ายคลึงอะไรอย่างไรก็แบบใครจะใช้จริงๆจังๆอ่ะลองไปศึกษาซึ่งเลขสามตัวครูเอกทำไว้หมดแล้วนะครับกลับไปดูได้นะครับเลขสามตัวกับเลขสองตัวเนี่ยครูเอกทำเลขสลับกันได้นะครับเพราะว่าความห่างมันนิดเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องความใกล้เคียงจะมีความใกล้เคียงกันสูง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเลขสามตัวแล้วก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเลขคู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ทำสลับให้นะครับแต่ถ้าเป็นสี่ตัวนะครับที่คิวมันยาวๆเพราะว่าครูเอกทำทุกใครขอมาแล้วมันแบบ ไม่ซ้ำกันเลยอ่ะไม่เคยซ้ำกับคนที่เคยขอมาแล้วก็จะ เรียงให้นะครับเมื่อเลยยาวเป็นคิวเป็นปีอ่ะครูเอกต้องทำทุกวันไง <laughs> ไม่งั้นมันไม่หมดนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทำทุกกลุ่มมันไม่เป็นหมื่นนะครับอายุไม่น่าจะพอ <laughs> ในการทำรีวิวนะครับแต่คือเอาที่ที่คนขอแล้วกันนะครับอันไหนไม่ขอก็ไปทำนะโอเค นะครับอ่ะมาเข้าสู่รีวิวกันเมื่อกี้คุยกันว่าจะเอาด้านหน้าก่อนนะหกสามสองสี่นี่คือ จุดเด่นของกลุ่มนี้เลยคือจุดเด่นแต่ถามว่าคุยชอบคุยชอบด้านหลังก่อนเดี๋ยวด้านหลังเราค่อยมาคุยกันนะครับ เปิดหน้าออกมานะครับเลขแรกเลยบางคนถามครูเอกเปิดหน้าของครูเอกคือเลขอะไร คือเปิดหน้าของเราครูเอกคือตัวที่ไม่เอาคืออาจจะเป็นศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้าก็ได้ แล้วก็มารวมกับข้างหลังแต่ถ้าเป็นกลุ่มนี้ก็อาจจะได้เป็นศูนย์หก สามสองสี่ก็ได้แต่ว่าครูเอกจะแบ่งอย่างนี้ครับถ้าเป็นเลขสี่ตัวเนี่ยไอ้เลขเออกลุ่มสี่ตัวเนี่ยจะแบ่งแบบนี้ตัดศูนย์แปด ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้าออกก่อนนะครับแล้วก็มาแบ่งเป็นเหลือแปดตัวหลัง ไอ้หก สาม สอง สี่นี่คือหลังจากศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เก้าครูเอกจะมองตรงนั้นนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นสี่ตัวท้ายก็จะเป็นอ่าหก สาม สอง สี่ที่ลงท้ายสี่ตัวท้ายนะครับแต่อันนี้ก็คือบุคลิก หรือสิ่งที่จะเข้ามาว่าจะเจออะไรบ้างหก สาม สอง สี่บุคลิกหรือสิ่งกระทบภายนอกนะครับบุคลิกของเรื่องนี้ นะครับอย่างแรกที่เห็นเลยเขาแต่งตัวดีมาก เขาสามารถเชื่อมโยงกับคนใครเห็นปุ๊บเตะตาเลย แต่งตัวดีมีความคล่องตัวแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งได้พูดคุยยิ่งได้เข้าไปสัมผัสกับคนคนเนี้ย เราจะรู้สึกมีความอบอุ่นแบบ เอออยากคุยด้วยนานๆอยากแบบเข้าถึงอยากจะเข้าหา เขามีทักษะในการทั้งใช้คำพูดคำจาแล้วก็ท่าทางซึ่งอย่าบอกว่าถ้าใครอยากดูนะไปดูที่สามสองสี่ได้ครับแบบ เออเข้าถึงได้ด้วย เข้าใจด้วย เวลาคุยนี่อ่อนโยนแล้วคุยเก่งด้วยคุยเป็นปากว่ามือถึงอ่ะไม่ใช่มือถึงอย่างเดียวนะ คือทำไมถึงบอกว่าปากว่ามือถึงคำว่าปากว่าเนี่ยคือมันมาจากสองสี่ มือถึงก็มาจากสามหก นึกออกไหม เอ้ยสามสองไม่ใช่สามหก <laughs> สามสองส่วนสีเห็นเตะตานี่คือมาจากหกสามเห็นปุ๊บโอ้โหสวยพริ้งมาเลยนะครับแต่งตัวสวยพริ้งหล่อเฟี้ยวมาเลย เห็นปุ๊บแล้วอุปอากับกิริยาเป็นแบบนี้ด้วยคุยก็เก่งด้วยเข้าถึงเข้าใจเวลาเขาพูดคุยเขาชอบใช้ นอกจากจะคำพูดเขาจะดีนะเขายังชอบใช้เขาเรียกว่าอะไร สัมผัสอะนะเอามือโอบมั่งอะไรเงี้ยแตะอะไรแตะมืออะไรนึกออกไหมมันมีภาษากายอ่ะเขาเก่งภาษากายด้วย นะครับคนเลขนี้จึงถือว่าเหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการเข้าถึงผู้คนการ อาจจะเป็นเรื่องของงานบริการนะที่ต้องถึงตัวคนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับได้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็งานบริการแทบทุกประเภทอ่ะถ้ามีเลขนี้ถือว่าเด่นหรือว่าจะเป็นเรื่องของงาน งานพวกงานโรงแรมงานบริการแบบโรงแรมร้านอาหารร้านกาแฟอะไรเนี่ยนี่ก็โอเคนะครับตรงแนวหมดเลยนะครับตรงแนวหมดเลยแต่ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกก็เกริ่นต้นตอนต้นเรื่องคือถ้าเป็นเรื่องของโรงอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะออนไลน์อะไรพวกเนี้ยก็เป็น คือเพจคุณก็เป็นเพจที่มันเกี่ยวกับหรือว่าตัวคุณเองก็เป็นเกี่ยวกับ การขายของสวยงามอ่ะของที่มันดูเป็นจรรโลงใจอ่ะอืมประมาณเนี้ย <laughs> นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยออกของอาหารก็ได้นะแบบดึงดูดอะไรเงี้ยอันเนี้ยได้ นะครับแต่ไม่ต้องตกใจถ้าคุณไม่มีเบอร์นี้ ถ้าคุณมีเลขอื่นอย่างเช่นคุณขาย อุปกรณ์ก่อสร้างอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มนี้ก็ได้ครับในมุมมองคุณนะแต่ถ้าคุณขายอย่างที่คุยบอกมาก็เอออันนี้มันตรงแนว อ่าประมาณนี้นะ ซึ่งไอคนที่มีเลขกลุ่มนี้มันมีผลต่อเรื่องอื่นเช่นเรื่องของความรักด้วยนะเพราะว่ามันดึงดูดเร็วดึงดูดแรง นะสำหรับเลขกลุ่มนี้อ่ะคราวนี้ที่เว พูดมาตลอดว่าทำไมคุยถึงชอบเลขเนี้ยในสี่ตัวหลังมากกว่าเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันครับ คนลงท้ายเลขสี่ นะครับคนเนี้ยลงท้ายเลขสี่ ขอไปนะครับขอเปิดนิดหนึ่งนะครับ คนลงท้ายเลขสี่นะ คนลงท้ายส่วนใหญ่แล้วนะครับเราไล่ไปที่ตำแหน่งนะจากตำแหน่งข้างล่างข้างหน้ามันไม่ต้องพูดเท่าไหร่แต่ข้างหลังเนี่ย ถ้าตามตำแหน่งจะเห็นชัดนะครับ ลงท้ายเลขสี่คิดเร็วคิดไวเป็นคนที่ใช้ คืออยากรู้อยากทราบอะไรทราบหมด มีมีทักษะในการเรียนรู้ที่ค่อนข้างจะดีแล้วไม่ใช่เป็นคนรีบนะ แม้จะลงท้ายสี่ก็ตามนะครับแต่เขาไม่ใช่เป็นคนรีบเพราะว่าแนวคิดเขาเป็นเลขสอง เขาจะอยากเรียนรู้อะไรเขาจะค่อยๆเรียนรู้คนประเภทนี้นะประเภทสองสี่ท้ายเนี่ย คือถ้ารู้อะไรแล้วจะศึกคือมันจะเหมือนกับแบบ เอ่อพอดีว่าแฟนผมอะแฟนผมเองเขาใช้สองสี่ท้ายพอดีนะครับเขาจะเป็นคนที่ประมาณว่าถ้าเขาสนใจอะไรเขาจะ คือเขาจะดูหลายๆอย่างอะเขาจะค่อยๆศึกษาจนซึมซับจนเข้าใจ เขาจะใช้วิธีการซึมซับในการเรียนรู้ เขาจะไม่แบบว่าตัดสินไปเลยว่าชอบหรือไม่ชอบอ่าเนี่ยประมาณสองสี่เนี่ยที่ที่ผม ที่อธิบายได้ว่าแฟนใช้อยู่ว่าเห็นเวลาที่เขาศึกษาอะไรพวกเนี้ยหรือว่าเขามองอะไรพวกเนี้ยเขาจะแบบ อยากรู้เรื่องอะไรเขาจะไปนั่งนั่งดูนั่งอะไรเงี้ยนั่งศึกษานั่งอ่าน หนังสืออ่านตามเพจตามอะไรต่างๆเงี้ยอ่านก่อนนะเขาจะไม่ตัดสินนะเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรเขาก็จะแบบเออค่อยว่ากันเขาจะค่อยๆเก็บนี่แหละข้อดี พอมันเป็นคนที่ศึกษาอะไรแบบนี้เวลาที่ทำอะไรเนี่ยก็เลยไม่ค่อยบุ่มบามจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็จะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แต่มันก็จะมีจุดด้อยนะสองสี่คือบางทีอ่ะเนื่องจากว่าเขารู้เยอะแล้วเขาก็รู้มากด้วยแล้วเขาเป็นคนที่เข้าใจคนได้เก่งมากด้วย เพราะฉะนั้นเวลารับเรื่องอะไรมาเนี่ยเขาอยากให้มัน ให้คนอื่นเข้าใจเขาอะ ว่าเออโอเค ทั้งตัวเองก็อยากไปเข้าใจเขาแล้วเขาก็อยากเข้าใจบางคนเนี่ยเจอเลขสองสี่ท้ายจนรู้สึกหรือว่าตัวเองเป็นคนสองสี่ท้ายรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องมีแบบรับความรู้สึกคนนั้นคนนี้เพราะมันเป็นคุณเป็นคนที่อยากจะเข้าใจทุกคนและเข้าใจทุกเรื่องและเข้าใจในเชิง แบบซึมอะซึมลึกอะแต่ไม่ใช่แบบว่า เจาะประเด็นอะไรนะจะเป็นแบบค่อยๆแบบหงหาอาทรกันนี่คือคนสองสี่ท้าย แต่จุดเด่นที่ทำให้สองสี่มันดูอัพขึ้นก็คือ คุณมีเลขสามในแนวความคิด ในแนวความคิดที่จะไปนำเสนอคนอื่น คุณเข้าถึงคนอื่นได้เก่งได้ดี เข้าถึงเลยเข้าใจปุ๊บคุณแบบยิงปั๊บเลยสมมุติว่าเราให้เด็กคนที่มีสองสี่เนี่ยจะไปเข้าสามสองสี่เนี่ยอยากจะเข้ากลุ่มกับเพื่อนเหมือนเด็กที่ไม่เคยเจอใครมาก่อนในโรงเรียนมาวันใหม่วันแรกเด็กสามสองสี่จะเข้ากับเพื่อนง่ายมากเขาจะนั่งมองมองปุ๊บมองคนนั้นคนนี้มองพฤติกรรม อ่าแล้วเขาก็เข้าหาเลยเข้าไปเพื่อจะเอ้ยถ้าเราอย่างนี้รู้แล้วรู้เรื่องว่าเราต้องเข้าไปคุย เห็นคนอื่นไม่เข้าหาเราเข้าหาเลยคุยแล้วอยากทำความรู้จักกับนายอะไรเงี้ยเป็นคนแบบนี้เลย สามสองสี่เข้าไปหาเลย แล้วทีเด็ดก็คือเวลาเข้าไปหาเนี่ยเข้าไปอย่าง ทำให้คนอื่นสนใจ อ่าเหมือนโชว์เหมือนโชว์แบบเขาเรียกว่ามีของอ่ะเป็นคนมีของอ่ะ พอเป็นคนมีของแล้วพอได้คุยได้หาอะไรก็จะแบบ เฮ้ยเนี่ยเราทำแบบนี้ได้นะนายเราแบบนี้นะนายอะไรเงี้ยทำให้ คนที่เขาได้รับการสัมผัส จากแนวคิดพวกนี้เขาจะแบบ อูนอ่อนผ่อนตามคนง่ายๆ ที่ผมบอกที่ผมชอบเพราะคนคิดว่าเป็นหนึ่งเข้าใจคนเข้าถึงคนเก่งเข้าเป็นด้วย แล้วเข้าไปอย่างดี เข้าไปทำให้คนอื่นเห็นว่าเออไอเนี่ยมันมีของเว้ยไอนี่มันเก่งเว้ยไอนี่มันเอ้ย เหมือนถ้าเป็นเด็กนะถ้าจะเข้าผู้หญิงถ้าไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> ถ้าถ้าจะเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งสมมติเด็กในชั้นเรียนเด็กอนุบาลเงี้ย เขาอาจจะมีอุปกรณ์ครับอย่างเช่นเขาอาจจะมีตัวกระตุ๊กตุนตุ๊กตานะ อ่าฉันมีตัวนี้มีโพนี่อะไรผมก็ไม่รู้นะโพนี่มันก็ยุคผมนะเด็กสมัยนี้คนดูอะไรกันไม่รู้นะครับอาจจะมีตุ๊กตาอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็เอาตุ๊กตาไปล่อเพื่อนอะไรเงี้ยนึกออกไหมมีอุปกรณ์ในการเข้าสังคม หรือผู้ชายก็จะแบบมี ตัวกระตรงการ์ตูนมีแผ่นการ์ดมีอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็มีอะไรเงี้ยคือคือเขา เขามีวิธีที่จะเข้าถึงคนให้คนสนใจเขาได้เก่ง ผมนึกมองว่าถึงแม้ว่ากลุ่มเลขของคุณข้างหน้าคุณจะไม่ใช่เชิงแบบเลขเสน่ห์แบบเนี้ยแต่คุณเป็นอีกเชิงหนึ่งก็คือเป็นเชิงที่เกี่ยวกับ การเข้าถึงหกสามสองสี่ท้ายเนี่ย นะครับผมมองว่า ก็ถือว่าคุณเข้าถึงคนได้ดีเช่นกันไม่จำเป็นต้องคือมันไม่จำเป็นต้องบุคลิกบางหลายคนหลายคนในชั้นเรียนถามว่าถ้ามันเป็นสายเสน่ห์แล้วมันอยู่ข้างหลังเป็นยังไงแนวก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะเป็นคนที่เข้าคนง่ายๆซอฟๆไม่ได้แบบรุนแรงมากแต่โชคดีนะมันมีสามหกด้วยคือการเข้าของเขาแม้จะไม่รุนแรงก็ตาม พอมันมีหกและสองประกบอันนี้กลับไปดูได้สองสามหกนะว่าคุยพูดประมาณไหนถึงกับเลขกลุ่มนี้นะครับ ก็คือมันจะเข้าไปแบบละมุนละม่อมแล้วก็เข้าไปแบบที่เราตัวเองตัวเขาเองเขาจะแบบ เอ่อรู้ว่าคนจะเข้ายังไงจังหวะจากคนดีอ่ะ คนประมาณเนี้ยนะครับผมเลยมองว่า อยู่หลังอ่ะผมกลับชอบมากกว่าอยู่หน้าเพราะอยู่หน้าเลขอื่นก็ได้ หกหกอย่างเงี้ยหกหกสี่หกอะไรก็มีเยอะแยะอะไรนี่แบบ นี่แหละอยู่หลังเนี่ยแล้วผมเป็นคนที่ชอบสามหกกับสองสามในมุมของวิธีการคิดและการกระทำมากๆกลับไปดูที่คุยรีวิวได้ผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบ นะครับเพราะว่ามันเหมือนได้เป็นตัวเองอ่ะเด็กได้เป็นแสดงตัวเองอยากจะทำอะไรอยากจะก้าวสู่อะไรก็ทำได้หมด ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่คือหน้ากับท้ายของเลขกลุ่มนี้ถ้าใครสนใจว่าเอ้ย มันมีมุมมองแบบไหนอะไรก็เอาไปไปดูว่าตัวเองมีเบอร์เนี่ยดูซิว่ามันจะโอเคไหมนะครับอ่ะโอเคเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของความรักก่อนเมื่อกี้พูดถึงว่าบุคลิกแบบนี้ดึงดูดง่ายไหม คือได้เปรียบครับเป็นคนแต่งตัวดีแต่งตัวดีเข้าถึงคนดีบุคลิกลักษณะท่าทางการเข้าถึงคนทำได้เก่งมันก็เลยได้เปรียบ ในการเปิดก่อน <laughs> ถ้าเขาจีบใครในส่วนใหญ่แล้วติดง่ายเพราะเขามีทักษะในการเข้าถึงคนที่ดีถูกไหมมันติดง่าย แต่ถ้าใครจะจีบเขาเนี่ยเขาเชิงเยอะนะ <laughs> มันตรงข้ามกันนะครับเขาเชิงเยอะอาจจะแบบเอ๊ะเหมือนบางทีก็เหมือนถ้านิสัยไม่ดีไม่ดีอ่ะพวกนี้จะเหมือนหมาหยอกไก่นะประมาณว่าเอ๊ะมันมาแล้วอะไรรู้ทันอะไรเงี้ยเราแบบ เออแบบเหมือนหยอกให้เรา ชอบอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบเราก็ได้นะครับถามว่าช่างเลือกไหมแน่นอนครับ ช่างเลือก สองสามสามหกเนี่ยคือสามหกเนี่ยเขาช่างเลือกอยู่แล้วส่วนสองสามเนี่ยเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เลือกเท่าไหร่ คือก็เอาหมดแต่มันมีสองสี่ด้วย ประประมาณว่าเวลาที่เขาจะเข้าถึงใครมันต้องดีที่สุดไงเพราะนั้นถ้าเขาจะเลือกใครมาถึงได้แต่ถ้าใครจะเลือกเขาเขาต้องพิจารณาก่อนนะ ระดับหนึ่ง สำหรับคนคนนี้ถ้ามีเบอร์นี้แล้วมีอาการที่แบบเข้าถึงคนได้ด้วยอะไรพวกเนี้ย ส่วนตัวครูเอกก็มองว่า มีโอกาสที่จะได้พบคนเยอะมีโอกาสได้เลือกนะครับแต่ ทั้งหมดทั้งมวลคุณมีเลขที่เป็นที่เขาบอกว่ารวมสายเสน่ห์เนี่ย คุณก็ต้องลงมือทำนะคุณก็ต้องลงมือปฏิบัติในเรื่องสิ่งนั้นที่คุณสมมติว่าคุณต้องการเรื่องของความรักเรื่องคู่เรื่องผู้คน ไม่ใช่ว่าคุณมีเลขนี้แล้วคุณจะนอนอยู่บ้านนะครับแล้วมันจะคนเข้ามาเองมันไม่มีทางครับ <laughs> อันนี้มีคนถามผมหลายทีแล้วเลขมันมีผลยังไง เลขมันมีผลต่อเมื่อเราใช้ชีวิตครับ ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ เราจะแบบว่าแล้วมันจะมีแบบประมาณว่าคือเราอย่าไปสมมุติคุยอ่ะมีเบอร์แบบเนี้ยมีเบอร์แปดสองแปดสามเนี่ยที่ใช้อยู่ประจำนะ คุยเป็นคนคือถ้าตามลักษณะตัวเลขก็จะเป็นคนที่แบบ คิดเร็วทำเร็วคิดอะไรพวกนี้ทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะอะไรเงี้ย ถามว่าคุยเป็นแบบนั้นไหม ก็ เป็นนะ แต่มันมีข้อด้อยใช่ไหมก็คือการทำเร็วๆมันจะแบบทำให้เราแบบคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นบางทีก็เผลอประมาทเลินเล่ออาจจะเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นได้ง่ายถูกไหม แต่ใครที่ทำให้มันไม่เกิดอ่ะทั้งๆที่เป็นเลขนี้ก็คือตัวครูเอกเองนึกออกใช่ไหม เช่นเดียวกันในมุมเดียวกันของเลขหก สามสองสี่เนี่ยถ้าคุณอยากจะมีแฟนหรือคุณอยากจะมีคนรักอะไรพวกเนี้ยมีแค่เลขไม่พอครับคุณต้องไปใช้ชีวิตด้วย คุณต้องบังคับตัวเองคุณต้อง control ตัวเอง ไม่ใช่ให้เลขเป็นคนนำคุณซึ่ง ในมุมของคุณเอกคือเลขมีสองด้านใช่ไหมแต่คนที่กำหนดเส้นทางหรือว่าจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นคือตัวเราเองเราเหมือนมีเลขเป็นแนวทางมันจะไปทางไหน แต่ซึ่งมันก็ไปได้สองทางดีไม่ดี เราลงมือปฏิบัติแล้วเลือกไปทางที่ดีที่เลขนั้นเป็นบังคับสิ่งที่ไม่ดีให้มันคนอยู่อย่างเช่นคุยมีสาม สามแปด แปดสามที่มันเรื่องของความมุทะลุความดุดันนะผมคุยก็นั่ง ทำสมาธิอย่างเงี้ยคุยชอบสวดมนต์อ่ะแล้วก็สวดมนต์เราก็ฝึกจิตอะไรพวกนี้ให้ตัวเองอยู่นิ่งๆ รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรคือฝังมันไว้ในหัวสติอ่ะแล้วเดี๋ยวมันใช้มันเมื่อจำเป็นเพราะเรามีเลขที่มีลักษณะของความแรงความ active เพราะคุยก็ต้องทำงานเยอะอะไรเงี้ยมันต้องเข้ากับคนอะไรพวกนี้ เราก็เลยเลือกเบอร์นี้แต่สิ่งที่ทำให้มัน control ไปในแนวทางที่ถูกต้องคุยก็เลยเลือกที่จะกำหนดจิตตัวเองนะครับให้แบบ เอ๊ะเรื่องอะไรไม่ดีเราเบาลงสามแปดว่าจะเป็นคนเสียงดังก็พูดมันน้อยลง <laughs> ประมาณนี้บอกตัวเองครับแล้วเดี๋ยวมันจะ control ได้เองเรื่องของเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ฝากว่าเอ้ยมีเลขนี้ต้องมีแฟนแน่ๆมีคนถามหลายคนละมีเลขสายเสน่ห์ต้องมีแฟนแน่ๆแล้วมันไม่มีอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนได้ตอบแต่ไม่ได้เป็นคนจัดบงจัดเบอร์อะไรให้เขานะส่วนใหญ่จะเป็นคนได้ตอบนะครับ อ่ะโอเค นี่คือลักษณะของความรักก็ลองมองภาพดูเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงิน ทั้งสามเลขหาเก่งทั้งสามเลขเลย สองสี่ก็อ่าพูดจาเจรจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพูดถึง ผมว่าสองสี่มันเด่นเรื่องของการพูดถึงเรื่องทรัพย์เรื่องทรัพย์สินเรื่องการลงทุนด้วยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะครับมาสองสามนี่ก็เด่นทั้งวิธีการต่างๆความเชี่ยวชาญความชำนาญในการทำงานแล้วก็สามหกนี่คือนี่เลย ขวนขวายหาเงินทองได้โดยตรงแล้วยิ่งมารวมกันปุ๊บเต็มสิบ ให้ยี่สิบแล้วกันเรื่องหา เต็มสิบให้ยี่สิบนะ แต่ถ้าเรื่องการจับจ่ายใช้สอยพี่ก็ไม่เบานะ <laughs> พี่ก็ไม่เบานะครับก็มีอะไรก็ใช้อะนะครับสามหกนี่ก็ตัวดีเลยสามหก สองสี่นี่ก็กลางๆก็ใช้สองสามก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ทั้งสามเลขไม่ได้เด่นในการจัดการการเงินเท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องหานี่เต็มแม็กนะครับเพราะนั้นพอมาบวกลบกันหวยให้ประมาณ แปด แปดจุดห้าแล้วกันถึงเก้าประมาณนี้นะเรื่องของการหานะไอ้เรื่องของภาพรวมของการเงินนะถือว่ายังโอเคเพราะมีความคล่องไง เพราะนั้นให้ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องที่แบบบางทีก็ไม่เป็นเรื่องเนาะอาจจะไปเสียเงินกับเรื่องแล้วยิ่งมีคนเจ้าเสน่ห์อะไรพวกนี้ก็มีเสียเงินกับเรื่องของการบำรุงร่างกายอะไรค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับก็น่าจะเป็น ตอบโจทย์พอสมควรเพราะ มันเป็นสายที่อยากทำความเข้าใจให้ทุกคนเข้าใจว่าอ๋อเลขประมาณนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนกระบวนความสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับถ้าใคร มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะทางช่องยูทูบไทยนอลยูทูบนะครับแล้วก็เพจนะครับคุยเลขพยากรณ์แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ